<laughs> บ่ทันได้มืดก็มาส่องไก่
อืม
ไหน
อืม
ใส่ไก่ อืม เป็นตัวเดียว
แม่มัน
อู้นั่นนั่นนั่นเห็นตูดนั่นเออนั่นเนี่ย
แม่มันลูกมัน
อยู่คนละหม่อง <laughs> โอ้ยว่ามันนก
อืม ตัวอื่นอยู่ไส
เดี๋ยวซูมซูมดูหน่อย ซูมดูแม่มัน จะเป็นเล่าครับ เออไปส่องปลาเห็นบ่อ่ะดูลูกดูลูกไหนอ่ะ <laughs> เอออย่างกับนกเว้ยโอเคไปไปเบิ่งปลาปะไปดูปลาดูปลาปะพาไปดูปลาเนี่ยแต่มันจะอยู่มุมไหนแค่นั้นแหละตัวตราความเรียบร้อย อยู่มุมไหนเนาะตัวเล็กตัวหน่อยเนี่ยปลาตะเพียนอุ้ยนู่นอยู่นู่นนู่นที่ใต้อันต้นดูนนเฮ้ยอยากทดสอบไปด้วยไหมเดินไปด้วยเดินไปนู่นเดินไปอันไปส่องล่องเอาล่องเอาไฟไปส่องปลาหน่อยว่ามันจะเห็นบ่บ่มีคนมาเอาหน่อกล้วยไปปลูกเนาะหลายๆกล้วยน้ำว้าแบบดีเลยกล้วยน้ำว้าแบบดีเลยฮ่าเห็นบ้านหลังนี้แล้วก็ <laughs> เนาะคนเฮาจักตายแล้วไปอยู่ไสเนาะเห็นทีไรก็นึกถึงคนเคยอยู่แต่ว่าก็ตายไปแล้วอีกสักวันเราก็ต้องตายทุกคนก็ต้องตายผุนบักอันแก้วมังกรแล้วก็เป็นหลายๆคือเก่าคนก็ไม่อยู่ละส่องปลาส่องปลาจากกล่องมันก็จังบ่มืดแต่ว่าจริงๆมันกำลังจะมืดแต่มามันเป็นแบบเป็นฟ่องๆแฝงๆอยู่เต็มเลยเนี่ยที่ไหนล่ะเฮ้ยนี่ไงนี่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 แหละนี่เอา <laughs> มั่วแล้วฉัน <laughs> รู้สึกว่าฉันจะมั่วแหละฉันก็ให้มองมาหรือหนนบ้าหนน <laughs> หนีจากมันมาเออน่าสิยืนหนนแหละ <laughs> มั่วแห้งเด้อสายตา
เหลือมันหนีไปแล้ว
<laughs> โอ้ย เป็นหมู่บักใหญ่ เป็นหมื่นตัว ฝนก็จะมา อุ๊ย นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> มั่วมั่วมั่วสายตาประเมินบ่ได้เลย <laughs> ปกติมันจะอยู่นี่นี่ <laughs> อยู่แจนี่น้ำมันเลิก เอ้า นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นน่ะ หนูไปดูไก่ปะ ไป ไปดูไก่หน่อยเจ้าเพิ่นพอปล่อยบ่เฮ้ย
ปล่อยให้แม่เขาตายแล้ว
เอ้าเหรอ ตายอยู่ไส มันก็บ่เป็นตาเยินแม่แม่มันน่ะน่ะแบบเรื่องทรงๆ
เขา
เออ มันแก่ หมดอายุเนาะ ไม่น่าล่ะตุ่มลูกจนเจ้าของจะตาย โอ้ย หัวอกคนเป็นแม่ ดูแลลูกจนวินาทีสุดท้ายเกือบบ่เอาออกจากอก บ่ซั่นตายคาลูกแท้ แต่ว่าจะใช่ไหมนี่ นี่ใช่ชัวร์ ชัวร์หรือมั่ว ฉันก็มั่วอีกแล้วแหละ นี่ก็ไม่ใช่อีก โอ้ย ตัวเล็กไปไหนหมดวะ โน่นมั้งนั่น อ้อมสระแล้วบ่ทันเห็น <laughs> ฉันก็มั่วไปเรื่อยอีหลีตัวนี้ ฉันก็มั่วไปเรื่อยเลย ก็แนมไปทางใดมันก็คือเนาะ น่าสงสารจังเลย ดีนะเอาออกจากแม่มันก่อนแม่มันจะตายเฮ้ย ถ้าสมมติว่าลูกมันยังอยู่ในอกนี่แหละกับแม่ตายนี่มันจะน่าสงสาร แล้วก็แยกลูกออกมาบอนแล้วก็โตแล้ว โอ้ยหาปลาน้อยไม่เห็นจริงๆด้วย แต่เสียไฟมาส่องไม่เห็นซ้ำ แสดงว่าลงน้ำ ลงใต้น้ำเป็นแล้ว โตแล้วนี่ ดูไก่ดีกว่า เอาไปแล้วเหรอ มาดูไก่หน่อย คิดว่าจะเอาออกจากโลกได้ตอนใดนี่
ใหญ่กว่านี้แล้ว
ให้มันมีปีกก่อนเนาะ ให้มีปีกอันบินหนีกาได้นะ น่าสงสารเนาะ แม่ก็ตายไปแล้ว สงสารแม่มันนั่นแหละ โอ้ เพิ่นตายอยู่ไสบัดนี้
ตายอยู่โลกไปที่
ฟังเลยบ่
ฝัง
โอ้ เอาบักม่วงไปฝากพวกนั้น อกหลองท้องก็บ่ท้องให้แล้ว ปนเปพันกันไปหมดแล้ว โอ้ เพิ่งเป็นความรู้ใหม่นะนี่ ปลูกบักม่วงหลายสายพันธุ์ แล้วเวลามันเป็นลูกมันก็มั่วเหมือน กลายเป็นพันธุ์ใดที่เด่นสุดนี่ น่าจะโชคอันนั้น เด่นสุด ลูกมันคือกันหมดเลย ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นปลาเลย เห็นแต่ไก่กับแมว นู่น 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 แม่นบ่ เต็งว่าแม่นบ่ น่ะ แม่นบ่ ว่าแม่นแม่นคักๆได้อันตอนเฮาย่างมา มันน้อยๆแบบมันเป็นหมั่วๆมาอีกเบิ่งมาทดลอง เอาเทื่อนี้บ่เห็นกันแล้วมา เราไปดูกัน เพราะว่าถ้าสายตาสายไฟลงในน้ำมันจะชัด เธอจะอะไรกับฉัน บ๊อบบี้ คิดว่าใช่ ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ บ่เห็นปลาบ่เศร้า บ่เศร้าเดินแล้วมื้อนี้ ไม่เห็นไอ้พวกตัวเล็กไม่ไม่หยุดเดินละ โอ้ยจริงๆด้วย อยู่นี่แหละ โอ้โห โอ้ย มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เหมือนปลาตะเพียนเลย วะอุตส่าห์เดินมาบ่แม่นซ้ำ ใช่ไหม ไม่ใช่ เออ โอ้ยเด็กๆไปไหนหมดเนี่ย หาไม่เจอจริงๆด้วย เออ บ่เห็นกระจบกันไป เห็นแต่แมวนี่แหละ เห็นแต่แมวแมวแมวนี่ อีเหมียวเหมียวเมาเมานี่ นะจบคลิปหน่อยดับบี้ bye bye หน่อยดับบี้ อ่ะ bye bye ดับบี้ bye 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 <laughs> ถือกัน ถือกันที่ละเล่า หาทางเขาไปเจอแล้ว ถ้าเขามาตกน้ำเอา <laughs> โอเค